อ่านให้ละเอียดนะครับ อ่านมาจนถึงท่อนสุดท้ายนะ ส่วนใหญ่ how to apply อยู่ท่อนสุดท้ายนะครับ ว่าทำอย่างไรก็ทำตามที่เขาบอกเลยนะครับ ว่าเขา requirement อะไรบ้าง ตั้งแต่ resume cover letter นะครับ เบอร์ contact การติดต่ออะไรก็แล้วแต่ หรือเป็น education background award winning marketing specialist นะครับ with MBA 6 brand manager position พร้อมหรือยังครับที่จะได้ทำงานที่คุณรักและใฝ่ฝัน คอร์ส Top Perfect Resume คอร์สแรกในประเทศไทยที่เจาะลึกการเขียนเรซูเม่แบบละเอียด เพื่อให้เรซูเม่ของคุณโดดเด่นและได้งาน คอร์สเรียนออนไลน์นี้สามารถเข้าเรียนได้ทุกอุปกรณ์การสื่อสาร เนื้อหาเข้มข้น 5 บทเรียน กับการเขียนเรซูเม่ Step by Step มาพร้อมด้วย Resume Checklist 105 คำ keyword สำหรับเขียนเรซูเม่และ resume template พร้อม 2 โบนัสพิเศษการสร้าง LinkedIn และกลยุทธ์ในการสมัครงานในเมืองไทย มาออกแบบอาชีพในฝันของคุณในวันนี้ แล้วเจอกันนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมที่ thehunterb.com สวัสดีครับ พี่เบ็นนะครับ Career Coach และนักวางแผนกลยุทธ์การหางานจากเว็บไซต์ thehunterb.com และ Facebook Page hunterb Career Coach นั่นเองนะครับ ใน YouTube นี้นะครับ พี่รวบรวมข้อมูลข่าวสารต่างๆ มากมายนะครับ ที่เป็นประโยชน์สำหรับมนุษย์เงินเดือนทุกๆคนนะครับ รวมไปถึงน้องๆนิสิตนักศึกษาจบใหม่ด้วยนะ ที่จะทำให้เราหางานได้อย่างคาดหวังนั่นเองนะครับ มากไปกว่านั้นนะทำงานอย่างไรให้มีความสุขนะครับทิปต่างๆ มากมายนะครับ ที่จะทำให้เป็นความรู้ติดตัวนะ ที่เราควรมีในฐานะมนุษย์เงินเดือนคนทำงานเลยนะครับ ยังไงใครที่มาใหม่นะครับ ไม่เคยกดติดตามกันนะครับ อย่าลืมกดติดตาม subscribe ได้ช่อง Hunter B ทางนี้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับพี่เบ็นนะครับจะมาลงเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะ นั่นก็คือการส่งเรซูเม่อย่างไรนะครับ ที่จะทำให้ HR เรียกเราสัมภาษณ์งานนั่นเองนะครับ ปัญหานี้นะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นน้องนิสิตนักศึกษาจบใหม่หรือแม้แต่มนุษย์เงินเดือนที่เป็นระดับผู้จัดการ manager ขึ้นไปก็แล้วแต่นะครับ เจอปัญหานี้ทุกคนนะครับ เพราะว่าหลายๆคนนะบางครั้งไม่ได้มีความรู้ติดตัวนะครับในการสมัครงานแบบที่ถูกต้องนั่นเองนะครับในวันนี้โค้ชเบนนะพี่เบนจะมาช่วยในการทำให้เราสมัครงานนะครับ โดยใช้เรซูเม่เนี่ยสมัครงานแล้วเราจะโดน HR เรียกสัมภาษณ์งานนั่นเองนะครับ รวมไปถึงผู้ว่าจ้างนะ Hiring หรือ Line Manager ด้วยนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นมาเข้าใจกระบวนการการสมัครงานก่อนนะครับ จะได้ไม่สับสนกันนะ ก็คือ hiring process นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยถ้าบริษัทหนึ่งนะครับมีตำแหน่งงานขึ้นมานะครับตำแหน่งงานนะครับมี2สาเหตุที่ขึ้นมานะตำแหน่งแรกเนี่ยที่ขึ้นมาก็คือฝั่งแรกเนี่ยคือฝั่งเป็นตำแหน่งงานใหม่นั่นเองนะครับ แสดงว่าบริษัทนั้นนะมีทิศทางการบริหารที่ดีนะครับ และในแผนกหนึ่งเนี่ยเขาอยากได้คนเพิ่มนะครับเขาก็เลย create ตำแหน่ง position นี้ใหม่ขึ้นมานะครับเขาเรียกว่า new position นั่นเองนะครับ ฝั่งที่2นะครับคือฝั่ง replacement position นั่นเองนะครับ ก็คือฝั่งที่คนเก่าออกไปนะครับ แล้วก็เขาจะต้องหาคนใหม่มาแทนนั่นเองนะครับอันนั้นสาเหตุหลักๆจะมีแค่ 2 สาเหตุเท่านั้นนะที่ทำให้ตำแหน่งงานว่างนะครับ โอเค เมื่อตำแหน่งงานว่างนะครับ company เขาก็จะ post job นั่นเองนะครับ เมื่อ company post job เนี่ย ก่อน post job เนี่ยทาง HR นะเขาก็จะมีการคุยกับหัวหน้างานว่าอยากได้สเปคคนสัมภาษณ์เป็นอย่างไร อยากได้สเปคผู้สมัครงานคนทำงานเป็นอย่างไรบ้างครับ เมื่อเขาสรุปเสร็จ post job นะมีการใส่ job description ต่างๆนะครับเข้ามานะครับว่าคุณสมบัติผู้สมัครงานเป็นอย่างไร qualification นะครับ job duty responsibility ต่างๆ เป็นอย่างไรนะครับ หน้าที่การตำแหน่งงานนะเขาใส่ตรงนั้นเสร็จปุ๊บเขาจบฝั่งนั้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาฝั่งเราละคือฝั่งผู้สมัครงานนั่นเองนะครับ แสดงว่าเราหางานใหม่อยู่นะครับ เราหางานใหม่ปุ๊บ เราไปดู job post ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น company website ของเขาเองหรือ job board นะครับ เข้าไปดูปุ๊บ เราเห็น job ว่างนะ ดังนั้น job ว่างปุ๊บ เราก็กดสมัครงานนั่นเองนะครับ ดังนั้นนี่แหละคือจุดที่เราใช้เรซูเม่สมัครงาน แต่ช่วงนี้มันจะทำให้คนอ่ะ 75%นะครับ ตกสัมภาษณ์นะครับ ไม่ใช่ตกสัมภาษณ์ขอโทษ ก็คือตกไม่ได้เรียกสัมภาษณ์ ตกไม่ได้เรียกสัมภาษณ์ถึง 75%นะครับ เพราะว่าบอทนะ บอทหรือ ATS นะครับ Application Tracking System ที่ HR หลาย ๆ บริษัทเขาใช้กันนะ ปัจจุบันนะ มีหลาย ATS เลยนะครับที่เขาใช้แล้วแต่บริษัทเลือกว่าจะใช้โปรแกรมไหนนะครับ ดังนั้นเราจะต้อง make sure นะครับว่า ATS นะ ให้เราผ่านนะ เพราะว่าเราจะต้องเขียนเรซูเม่ให้ถูกต้องนะครับ ให้ professional โดดเด่นใช้keyword ที่ถูกต้อง เมื่อถูกต้อง ATS ให้ผ่าน ตำแหน่งหนึ่งนะครับ มีคนสมัครมา 150-300 คน สมมุติ 300 คน ตกไป 75%เหลือ 75 คนนะครับ ดังนั้นใน 75 คนนะครับ เราก็จะต้องทำยังไงให้ HR เห็นเรา 1 ใน 75 คนนะเรียกสัมภาษณ์ให้ได้สัก 5-6 คน เราต้องเป็น 1 ในกลุ่ม 5-6 คนนะ เมื่อได้สัมภาษณ์งานปุ๊บ ก็จะสัมภาษณ์รอบ 1 รอบ 2 รอบ 3 แล้วแต่ตำแหน่งงานเลยนะครับ สัมภาษณ์งานเสร็จปุ๊บ ถ้าเราโชคดีนะ ได้ผ่านสัมภาษณ์งาน เราก็จะได้งาน job offer นั่นเองนะครับ นี่คือ process hiring นะ แต่หลังจากที่ได้ job offer ก็จะมีการต่อรองเงินเดือน การเซ็นสัญญางานต้องมีการ recheck ตรงนี้อีกนะครับ นี่คือ hiring process ทั้งหมดนะครับที่ต้องทำความเข้าใจนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาลงกันเลยนะครับว่าเราจะทำยังไงให้เรซูเม่ของเราเนี่ยได้เรียกสัมภาษณ์งานประมาณท่อนกลางนี้นั่นเองนะครับ ขั้นตอนสมัครงานในปัจจุบันนะครับ ทุกอย่างเป็นออนไลน์หมดแล้วนะครับ ไม่มีสมัครงานส่งไปรษณีย์แล้วนะ ดังนั้นการสมัครงานออนไลน์นะครับทำให้ถูกต้องเป็นแบบฟอร์มนะครับ ดังนั้นพี่จะมาลง 6 ทิปกันเลยนะครับว่า 6 ทิปจะทำให้เรซูเม่ของเรานะครับได้เรียกสัมภาษณ์งานจากทาง HR และหัวหน้างานนะครับ นั่นก็คือ ทิปที่1นะครับก็คือทำตามที่ job post ที่เขากำหนดนะครับว่าให้สมัครงานอย่างไรนั่นเองนะครับ อ่าน job post ให้ละเอียดนะครับว่าเขาเขียนว่าให้เราสมัครงานอย่างไรนะ ลองไปดูท่อนข้างล่างนะครับของ job post นะเขาจะมีคำว่า how to apply นะครับเขาก็จะเขียนนะครับถ้า how to apply คลิก apply now ก็คลิก apply ไปเลยนะครับ แล้วก็ attach resume ของเราไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Microsoft Word หรือไฟล์ PDF นะ เอา attach ตามนั้นเลย หรือถ้า how to apply เขาบอกว่าให้ส่งไปที่อีเมลนี้นะ เราก็ส่งเรซูเม่ของเราไปที่อีเมลนี้นะครับ หรือถ้าเขา job post เขาบอกว่าให้ไปที่เป็น job board ให้ไปที่ company website เขานะ แล้วคลิก apply ที่ company website เขานะครับ ให้กรอกข้อมูลตามระบบที่เขาเซตไว้ก็ทำตามนั้นเลยนะครับ ดังนั้นการสมัครงานนะครับทิปแรกนะ ให้อ่านให้ละเอียดนะครับ อ่านมาจนถึงท่อนสุดท้ายนะ ส่วนใหญ่ how to apply อยู่ท่อนสุดท้ายนะครับ ว่าทำอย่างไรก็ทำตามที่เขาบอกเลยนะครับ ว่าเขา requirement อะไรบ้าง ตั้งแต่ resume cover letter นะครับ เบอร์ contact การติดต่ออะไรก็แล้วแต่ หรือเป็น education background form อะไรที่เราต้อง attach ไปเลยก็ทำตามนั้นเลยนะครับ นี่คือทิปที่ 1 ครับ ทิปที่2นะครับสมัครด้วยเรซูเม่ที่โดดเด่นที่สุดนะครับคำว่าเรซูเม่ที่โดดเด่นคืออะไรสำหรับโค้ชเบนนะเรซูเม่ที่โดดเด่นคือเรซูเม่ที่ professional นะครับและมีการบรรยายประสบการณ์งานเราทั้งหมดรวมถึง education background technical skill soft skill ต่างๆ ให้ครบถ้วน keywords รวมทั้ง bullet point มีการนำเสนอแบบเป็น paragraph ที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ ไม่ใช่เป็น paragraph ใหญ่ paragraph หนึ่งเลย แล้วไม่ได้แยกมาเป็น bullet point เลยนะครับ ดังนั้นเมื่อเราใช้เรซูเม่ที่ถูกต้องนะ แบบแผนที่ถูกต้องเนี่ย มันก็จะทำให้เรซูเม่เราผ่านระบบ ATS HR เห็นแล้วรู้สึกว่าโอ้เราทำงานตำแหน่งงานนี้ได้แน่นอน ดังนั้นมาเรียกสัมภาษณ์งานเลยดีกว่า เห็นไหมครับ ถ้าเราสมัครงานด้วยเรซูเม่ที่โดดเด่นนะ มันก็จะทำให้เรามีโอกาสในการสัมภาษณ์งาน แล้วก็ได้งานอย่างที่หวังนั่นเองนะครับ ลองไปกดโหลดนะครับ 9 เทคนิคเคล็ดลับการเขียนเรซูเม่ให้โดดเด่นและได้งานตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับทำตามกันนะครับ 9 เคล็ดลับนี้นะครับ ก็จะทำให้เรามีเรซูเม่อย่างโดดเด่นนั่นเองครับ ทิปที่ 3 นะครับ ทิปนี้ Exclusive นิดนึงนะครับ ก็คือการส่งใบสมัครงานของเรานะครับ ช่องทางออนไลน์นะ ส่งไปถึงหัวหน้างานโดยตรงเลยนะครับ ทิปนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาเหตุต่างๆ ให้ไว้นะครับ ให้ระวังอะไรบ้างนะครับ บอกก่อนนะครับ ข้อดีของทิปนี้นะครับ การที่เรามั่นใจว่าโปรไฟล์เรานะ ประสบการณ์งานเรา background education เรานะครับทำงานตำแหน่งงานนี้ได้นะครับ และเราส่งไปให้หัวหน้างานโดยตรงนะ ถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นใครนะครับ มันจะทำให้เขาเห็นโปรไฟล์เราโดยตรงนั่นเองนะครับ ไม่ต้องผ่านการคัดเลือกผ่านระบบ HR เมื่อเขาเห็นโปรไฟล์เรานะ แล้วเขารู้สึกชอบอยากคุย เขาก็จะไปคุยกับทาง HR ว่าเห็นโปรไฟล์น้องคนนี้ส่งมาหาผมนะ ผมอยากคุยกับคนนี้นะ นั่นเองนะครับ ดังนั้นมาดูเจาะลึกกันนะครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ ว่าหัวหน้างานเราคือใครนั่นเองนะครับ ถ้าพี่เบนยกตัวอย่างนะครับ สมมุติเราสมัครงานตำแหน่งนะครับ Marketing Executive นะครับ หรืออาจจะเป็น Senior Marketing Executive นะครับ ดังนั้นบริษัทหนึ่งนะ ดังนั้นเราจะต้องคิดเลยนะ เอ๊ะ การทำงานตลาด หรือเป็นตำแหน่ง Senior Marketing นะ ดังนั้นหัวหน้างานก็จะต้องเป็น Marketing Manager นะครับ หรืออาจจะเป็น Senior Marketing Manager หรืออาจจะเป็น Marketing Director ก็ได้นะครับ อยู่ที่องค์กรนะครับ ดังนั้นเราจะต้องคาดเดาเองนะครับ เราต้องใช้ประสบการณ์ของเราเนี่ยในการติดตาม industry ต่างๆนะ อุตสาหกรรมของเราที่เราทำงานนะครับ แล้วก็คาดเดาให้ได้นะครับ ว่าหัวหน้างานเป็นตำแหน่งอะไร หรืออาจจะถามเพื่อนที่เคยอยู่บริษัทนั้น เพื่อนที่ทำงานอยู่ที่นั่นก็ได้นะครับ และเมื่อเรารู้ว่าหัวหน้างานคือใครปุ๊บ ก็ส่งอีเมลไป โดยตรงถึงหัวหน้างานเลยนะครับ อาจจะใช้ช่องทาง LinkedIn ก็ได้นะครับ LinkedIn นะ ที่เป็นช่องทางคล้ายๆ Facebook แหละ แต่เป็นแพลตฟอร์มสังคมการทำงานนะครับ เราก็ add ไปที่หัวหน้างานเลยนะครับ แล้วก็ส่ง Message Direct ไปเลยตรงเลยนะครับ ว่าเราสนใจงานตำแหน่งนี้นะครับ ยังไงต้องส่งแบบ professional นะครับ แนะนำตัวให้ถูกต้องนะครับ มีการ refer นะ ว่าตำแหน่งงานที่เราสนใจเป็นตำแหน่งงานอะไรนะครับ แล้วก็เราก็ให้เหตุผลไปนะครับ ว่าทำไมเราถึงติดต่อเข้ามาโดยตรงนะครับแต่ถึงอย่างไรนะครับ พี่เบนนะครับอยากจะให้ลองสมัครผ่านทาง HR โดยตรงก่อนนะครับ หรือทาง job board ปกตินะครับ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยตำแหน่งนี้มันคนสมัครเยอะคู่แข่งเยอะ และเราอยากจะลองทิปนี้ดูนะครับเราก็สามารถลิงก์ไปทาง LinkedIn แล้วก็ส่งหาเขาได้โดยตรงนะครับ ใช้อีเมลแนะนำตัวเองให้ถูกต้องสุภาพนะครับ แล้วก็ส่งหา Line Manager หัวหน้างานโดยตรงนั่นเลยนะครับ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับว่าถ้าเราจะสมัครงานผ่าน Line Manager หัวหน้างานโดยตรงเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจนะครับว่าเราสามารถทำงานตำแหน่งนั้นได้จริงๆนะครับ หรืออาจจะถามเพื่อนที่ทำงานบริษัทนั้นแล้วให้เขา refer ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งเหมือนกันนะครับ ทิปที่4นะครับก็คือการส่งอีเมลสมัครงานนะครับให้น่าดึงดูดแล้วก็น่าสนใจนะครับที่ทำให้เขาเปิดอีเมลเราอ่านนั่นเองนะครับหลายๆคนนะครับสมัครงานนะครับผ่านทางเว็บไซต์ต่างๆนะครับแล้วมีการส่งอีเมลไปนะครับเขาให้ใส่ subject นะหรือก็คือหัวข้อนั่นเองนะครับในการอธิบายว่าทำไมเราสมัครงานตำแหน่งนี้นะ subject หลายคนไม่ได้ใส่อะไรเลยนะเขียนแค่ว่า job apply for this position คือจบ คิดดูนะครับตำแหน่งงานหนึ่งนะครับสมัครงานมานะครับเกือบ 300 คนนะที่ HR จะต้องเห็นนะครับอีเมลเข้ามา 300 คนนะครับแล้วเขาจะคลิกเปิดดูทุกอีเมลเหรอเป็นไปไม่ได้นะครับ ดังนั้นเขาก็จะเลือกอีเมลที่เขาสนใจจริงๆนะครับแล้วก็คลิกเปิดดูนะครับหรือแม้แต่ถ้าสมัครงานไป 300 คนนะอันนี้บอกเลยนะครับบางครั้งนะหลายๆ ครั้งนะ ดูแค่100คนแรกนะพอใจก็คือจบแล้วนะครับเพราะเขาได้คนที่เขาต้องการแล้วนั่นเองนะครับดังนั้นไปใช้ทิปนี้นะครับที่จะทำให้เขาเปิดอีเมลเรานั่นเองนะครับเพราะว่าหัวข้ออีเมลที่เราส่งไปสมัครงานน่าสนใจนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับตัวอย่างนะครับอันนี้คือเป็นสมัครสำหรับตำแหน่งงาน IT Manager นะครับของมิสสมใจน้องสมใจนะเขาก็เขียนไปเลยนะครับว่า 5 years experience senior web developer นะครับเนี่ยมีประสบการณ์ 5 ปีสำหรับตำแหน่งเนี่ยสำหรับงาน senior web developer นะ apply นะครับสำหรับตำแหน่ง IT Manager position นะครับแล้วก็คอมมาชื่อตัวเองนะ นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่ทำให้ HR เปิดมาโอ้คนสมัครงานมีประสบการณ์ 5 ปีทำอันนี้มาสมัครงาน IT เออน่าสนใจเดี๋ยวเปิดดูหน่อยนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือ Award winning marketing specialist นะครับ with MBA 6 brand manager position คอมมามิสเตอร์สมชัยนะครับอันนี้น้องสมชัยนะสมัครงาน brand manager นะครับเขามี MBA แล้วก็ได้รางวัล marketing specialist มาด้วยนะครับเขาเขียนชัดเจนเลยนะว่าได้รางวัลอะไรมา แล้วก็สมัครงานตำแหน่งอะไรมี MBA นะครับเห็นไหมครับว่า HR เขาก็จะอยากเปิดอีเมลนี้เหมือนกันแน่นอนนะครับเมื่อเขาเห็น subject อีเมลการสมัครงานแบบนี้นะครับ ทิปที่ 5 นะครับ ส่งใบสมัครงานนะครับ ช่วงวันจันทร์เช้านะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือ Monday morning นั่นเองนะครับ Research ของ Recruitment Agency ต่างๆนะครับ ในต่างประเทศนะ เขา Research มาว่ามากกว่า 40% นะครับ HR นะครับ หรือว่า Recruitment Headhunter ต่างๆนะเขาจะดูคนสมัครงานเข้ามานะครับ ช่วงวันจันทร์เช้านั่นเองนะครับ แล้วก็มีเมลเด้งเข้ามาเขาก็ดูเลยนะครับ ดังนั้นหลายๆคนลองสมัครงานช่วงวันจันทร์เช้าก็จะดีนะครับ ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะครับ ลอง apply ดูนะ แต่เราก็ต้องเคลียร์เวลาตารางงานตัวเองนิดนึงนะในการสมัครงานวันจันทร์เช้านะครับ ส่วนน้องนิสิตนักศึกษานะครับที่ไม่ทำงานอยู่แล้วก็พยายามสมัครงานวันจันทร์เช้านะครับ จะเป็นช่วงที่ busy time ของ HR ที่เขาอยากจะหาคนนั่นเองนะครับ เพราะเป็นวันแรกของอาทิตย์นั่นเองนะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับว่าตำแหน่งงานที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าเขาโพสต์ job วันไหนนะครับ พยายามสมัครงานให้เร็วที่สุดนะครับ โดยก็ไม่ต้องรอวันจันทร์เช้าเหมือนกันนะครับ เช่นเขาโพสต์วันพุธเราเห็น job post นั้นเลยแล้วก็สมัครเลยนะครับ เพื่อจะเป็น candidate group แรกๆนะครับ แต่ถ้าเขาโพสต์วันอาทิตย์วันเสาร์อาจจะสมัครวันจันทร์เช้านั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเราสมัครเสาร์อาทิตย์ไปเขาก็ไม่เห็นอยู่ดีนั่นเองนะครับ ลองใช้เทคนิคนี้ apply กันดูนะครับ ทิปที่ 6 นะครับ ทิปสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือการแสดง personal interest ให้ HR เห็นนั่นเองนะครับ แสดงออกมานะครับว่าเราสนใจตำแหน่งงานนี้จริงๆให้ HR เห็นนะครับ และให้ HR เห็นได้อย่างไรนะครับ ในเมื่อเรามีช่องทางออนไลน์อยู่แล้วนะ เราสมัครงานผ่าน job ออนไลน์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ลองดูนะครับว่าคนที่เขาประกาศโพสต์ job ในบริษัทนั้นนะเป็นใครนั่นเองนะครับ HR นะครับ ลองหาชื่อเขาดูนะครับใน LinkedIn Platform นะครับ ลองดูว่าเขาเป็นใคร หรืออาจจะลองดูตำแหน่งพวก HR Recruiter HR Talent นะครับ และเราลองสุ่มดูนะครับว่าเขาอาจจะดูแลตำแหน่งนี้อยู่นะครับ add เขาไปใน Network แล้วก็ส่ง message ไปแสดงความสนใจนะครับว่าเราเป็นใคร เราชื่ออะไร เรา background เป็นยังไง เราสนใจงานตำแหน่งนี้จริงๆนะครับ อยากจะขอโอกาส อยากแสดงความรู้จักอะไรก็ได้นะครับ ส่ง message say hi ไปนะครับก็จะทำให้เขาเห็นว่าเรามี personal interest ที่มากกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับ เขาก็จะให้โอกาสเราในการสัมภาษณ์งานนั่นเองนะ หลายๆคนทำอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้นะถ้าพี่แนะนำก็ยังไม่อยากให้โทรศัพท์ไปหาเขาที่บริษัทโดยตรงนะครับ เพราะว่าก็จะเป็นการรบกวนเวลางานเขาเปล่าๆนะ พยายามส่งอีเมลจะดีที่สุดนะครับในช่องทาง LinkedIn Platform นั่นเองนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ 6 ทิปนะครับในการทำให้เรซูเม่ของเรานะได้เรียกสัมภาษณ์งานนั่นเองจาก HR นะครับแล้วก็ Line Manager นั่นเองนะครับลองไป adapt apply ดูนะครับว่าทิปไหนนะเป็นทิปที่ดีในการที่จะทำให้เราอ่ะได้เรียกสัมภาษณ์งานนะลองไป adapt ปรับปรุงใช้ดูนะครับยังไงอวยพรให้เลยนะว่าทำได้แน่นอนนะครับแล้วก็ใครนะครับอยากได้ทิปเขียนเรซูเม่เพิ่มเติมนะครับลองไปดู 9 ทิปนี้นะลองกดดาวน์โหลดฟรีกันเลยนะครับ 9 ทิปเขียนเรซูเม่ให้โดดเด่นและได้งานนะครับใช้ทำตามได้ทุกข้อเลยนะครับยังไงอ่านให้ละเอียดนะครับแล้วลองดูนะว่าเราจะใช้ 9 เทคนิคเคล็ดลับตรงนี้เขียนอะไรได้บ้างนะครับสำหรับเรซูเม่ของเราให้โดดเด่นนั่นเองนะครับตามลิงก์นี้นั่นเลยนะครับแล้วก็ยังไงโค้ชเบนนะขออวยพรให้ทุกคนนะครับได้งานในฝันนะยังไงเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับทุกคนทำได้แน่นอนครับยังไงฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ YouTube Hunter B นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับเจอกันในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ